ความมหัศจรรย์ของหินหลายร้อยล้านปี มีหินย้อยนะครับในถ้ำโพธิสัตว์ ดูดิครับมีความสวยงามอย่างมากนะครับ ถัดขึ้นไปข้างบนนะครับเราก็จะเห็น หินมีรูปลักษณะของพระพุทธรูปนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นแท่งเทียน ลุงสำราญบอกผมว่าเทียนนี้ไว้จุดใน ยามเข้าพรรษา ในถ้ำท้องพระโรงของ ถ้ำโพธิสัตว์แห่งนี้นะครับ มีอะไรหลายๆอย่างที่มีความแตกต่างจากถ้ำที่อื่น เห็นไหมครับเหมือนต้นโพ ต้นไทร ย้อยลงมาครับบริเวณหน้าผาเราก็จะเห็น รูปลักษณะพระสังกัจจาย ใครเข้ามาก็บอกว่าเป็นพระสังกัจจายที่ธรรมชาติปั้นแต่ง และต่อจากนั้นมานะครับบริเวณติดกันนะครับ ก็จะเป็น ถ้ำหินประดับเพชรนะครับดูสิครับว่า เป็นเพชรจริงหรือเปล่า ดูสิครับ หินที่ย้อยนะครับเป็นประกายวาวเหมือนเพชร หลายหมื่นหลายล้านกะรัตนะครับความมหัศจรรย์ของถ้ำท้องพระโรงแห่งนี้ ไม่แปลกครับที่หนังเรื่ององค์บากมาถ่ายทำที่สวนหินผางามและบริเวณ สถานที่แห่งนี้ เข้าไปอีกนิดครับ เห็นไหมครับ นี่แหละครับคือปากฉลาม ซึ่งเป็นฉลามภูเขา เขาบอกว่าภูเขาลูกนี้หรือในจังหวัดเลย เคยเป็นท้องทะเลมาก่อน เห็นไหมครับหินมีรูปลักษณะเหมือนปลาฉลามด้านล่างก็เหมือนเขี้ยวคมเลยครับทั้งสองด้านนะครับ อ้าปากกำลังที่จะ วิ่งเข้ามาหาเราอยู่ครับแต่ที่นี่ไม่เป็นไรครับเรายืนอยู่ใกล้หรือไกล ปลาฉลามตัวนี้ก็จะให้เราได้ยนโฉม จะมีความเมตตาให้กับเราและสุดท้ายของถ้ำท้องพระโรงแห่งนี้นะครับ ก็คือความมหัศจรรย์นะครับ ก่อนที่จะดูความมหัศจรรย์ของถ้ำนี้นะครับ ด้านบนที่เห็นอยู่นะครับก็คือค้างคาว วันนี้เราอยู่ในเวลาประมาณบ่ายสี่โมง ยังไม่ค่ำนะค้างคาวก็ยังนอนอยู่เพราะค้างคาวกับคนเรานั้นจะนอนแตกต่างกันเขาจะนอนตอนกลางวันออกหากินในเวลากลางคืนแต่เราจะนอนเวลากลางคืนแล้วออกหากินเวลากลางวัน ไฮไลท์ของที่นี่นะครับลุงสำราญบอกว่า หิน กำเนิดโลกครับ ดูสิครับว่าหินกำเนิดโลกเป็นอย่างไร นี่แหละครับคือหินกำเนิดโลก หินก้อนนี้นะครับน้ำจะหยดลงมาตลอดทั้งปีนะครับ สังเกตนะครับน้ำกำลังจะหยดนะครับ ดูนะครับ ใกล้แล้วครับรออีกนิดครับ ทำไมเป็นหินกำเนิดโลก ดูครับ หนึ่ง สอง อ้าวทำไมไม่ไหลแล้วลุงสำราญ
ยังมันบ่ทันหยด
รออีกนิดครับรออีกนิด ไม่เป็นไรครับยังไงเราก็มาแล้วครับต้องดูสิ่งมหัศจรรย์ให้ได้ ดูนะครับ เห็นไหมครับ หยดแล้วครับ หยดลงมาครับ น้ำหยดลงหิน ทุกวันหินมันก็ก่อน แต่หินที่นี่นะครับ ไม่ก่อนครับเพิ่มพูนทวีคูณ เป็นจุดให้มีความกำเนิดโลก น้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับลุงสำราญบอกว่า คนที่เข้ามา ก็จะนำน้ำตรงนี้ครับ เจ็บปวดตรงไหน เจ็บข้อเจ็บกระดูก ปวดแข้งปวดขา เอาน้ำตรงนี้ครับไปลูบไปทา แล้วก็ทุเบาแล้วก็ทุเลา บางคนก็หายไป แต่ลุงสำราญ ยังมีปริศนาไว้อย่างหนึ่งครับ ผมถามว่าคุณลุงสำราญครับ น้ำตรงนี้เนี่ย ถ้า โดแล้วล้ม เอามาทาแล้ว
คือคักมัน
มันจะคึกคักหรือมันจะโดไหมคุณลุงสำราญครับมันจะโดไหม
มันจะคึกคักขึ้นแล้วครับ
อืม หินหินนี่เขาว่า กำเนิดมากี่ปีแล้วครับ มองเนี้ย หินเนี่ย
หินนี้มันคือว่า ละสองพันร้อยล้านพันปีแล้วครับมันมันมันเกิดพร้อมกับแผ่นดินเกิดครับ จารึกไว้ว่าสอง สองร้อยล้านปีนะครับ ประวัติของเขาว่าสองร้อยล้านปี ก่อนจะเกิดมามันก็ เทวดาอารักษ์เขาแต่งเทียบไปเลยครับตรงนี้ ต่อไปก็มีอันดูไปเรื่อยๆครับ
โอ้